ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนความคิดชีวิตและจิตใจของคนเลี้ยงหมูรวยเป็นอย่างนี้นะ <laughs> จะบอกให้สิงห์บุรี
เมืองดีของภาคกลาง
สิงห์บุรี
ทางการเขาสั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร
สิงห์บุรียังเป็น
เมืองหมู
เราต้องควบคุมอุณหภูมิและรู้ใจของหมูให้มันอยู่สุขสบาย
ฮะ
ซึ่งเมื่อนั้นน่ะเราจะได้ลูกมันเพิ่มขึ้น
การเลี้ยงหมูเราต้องรู้จักเขาก่อนที่เราต้องรู้จักเขาว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตของเขา เราต้องการรู้จักธรรมชาติของเขาว่าเลี้ยงหมูเนี่ยหมูเขาต้องการอะไรถ้าเราอยากได้เงินเดี๋ยวเขาไม่ใช่ว่าเราไปบังคับเราไปสร้างเล้าห่วยๆแล้วบอกว่าเราจะรวยไม่มีสิทธิ์ นะฮะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยได้ในอาชีพนี้
แต่เฮียบุ๊งพูดถึงอุณหภูมิที่เหมาะสมที่หมูจะสบายยังไงครับ
ฮะหลักการเลี้ยงหมูเนี่ยมันอยู่ง่ายๆหนึ่งไม่เหม็นเย็นแห้ง
ไม่เหม็นเย็นแห้ง
ไม่เหม็นเย็นแห้ง
เย็นกี่องศา
ฮะ
เย็น
อุณหภูมิที่ทำได้ใช่ไหมฮะอุณหภูมิที่ต้องการเนี่ยหมูเนี่ยสูงสุดเนี่ย
ครับ
ในโรงเรือนที่ทำได้ ต้องไม่เกิน30องศา อุณหภูมิที่ต่ำสุดที่ทำได้ ต้องไม่ต่ำกว่า18องศา มันนั้นเครื่องในคุณพังหมดเพราะว่าเกิดจากความเครียด
โอ้ครับ
ฮะ อย่างวันนี้หนาวเนี่ยเขาบอกว่าโอ้หมูเนี่ยมันต้องการความเย็นถ้าเย็นเกินไปต่ำกว่า18นะวันนี้อุณหภูมิบ้านเรา16องศา ผมพยากรณ์ได้เลยว่า เดือนเมษาพฤษภามิถุนา3เดือนนี้ไม่มีหมูในประเทศไทย
เย็นไป
มีหมูน้อยมากในประเทศไทยมันตายหมด
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ
โดนใจโดนใจ
หมูอาหารคู่โลกยังไงก็ไม่พอการบริโภคครับใช่ไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
<laughs> วันนี้สนุกดีจริงได้มาเมืองสิงห์เมืองสิงห์บุรีนับว่าโชคดีเพราะว่าแดนนี้มีบรรพชนรักชาติยิ่งหลายฝั่งกายฝั่งร่างของตนคนไทยทุกคนดูบรรพชนเมืองสิงห์บุรี ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปว่าเลี้ยงหมูแล้วจนอย่าไปทำแต่ถ้าเลี้ยงแล้วรวยอย่างเขาน่าเอาไปลองดูบางน้ำเชี่ยวพรหมบุรีสิงห์บุรีนะ <laughs> จะบอกให้ คนไทยทุกคนดูบรรพชนเมืองสิงห์บุรี